Induction สำหรับเครื่องฉีดพลาสติกประหยัดพลังงาน วันนี้ติดตั้งครบ เจ็ด เครื่อง เครื่องละ สาม เซต รวมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เซต จากการติดตั้งและดูค่าพลังงาน ลดมาประมาณ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ จากค่าพลังงานที่เคยใช้อยู่ แสดงให้เห็นว่าการติดระบบ Air Cool Induction นั้นประหยัดพลังงานมาก ลูกค้าจึงนิยมใช้กัน